เขาสามารถยกน้ำหนักได้มากถึง 200 กิโลกรัม เขามีน้ำหนักเป็นหลักร้อยกิโลกรัม เขาสูง 185 เซนติเมตร แต่ตัวของเขามีกล้ามเนื้อไปทั้งตัว ในอดีตนะครับเคยมีสโมสรรักบี้หลายแห่ง และทีมจากมหาวิทยาลัยต่างๆของอเมริกา ติดต่อไปหาครอบครัวของเขา เพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมให้อคินเฟนว่าทิ้งฟุตบอลเพื่อไปเล่นรักบี้และอเมริกันฟุตบอลด้วย แต่เจ้าตัวก็ไม่เคยสนใจข้อเสนอเหล่านั้นเลย เพราะว่าเขารักฟุตบอล สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของนักฟุตบอลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ผู้ผันตัวไปเป็นนักมวยปล้ำอเดบาโย อคินเฟนวา ถ้าใครเคยได้เล่นเกมฟีฟ่านะครับ คุณอาจจะได้เคยเห็นค่าพลังความแข็งแกร่ง โดยนักเตะที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภียังคงเป็นอเดบาโย อคินเฟนวาซึ่งมีค่าพลัง 97 อคินเฟนวาจึงถูกยกให้เป็นนักเตะที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก สำหรับอคินเฟนวานะครับ เขาเป็นแฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูล เขาเคยยอมเสียค่าปรับให้กับทีมวีคอมบันเดอร์มาแล้ว หลังจากทำผิดกฎสโมสร ด้วยการใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาซ้อม เนื่องจากต้องการฉลองความสำเร็จที่ทีมรักของเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ โดยทางเจเกนคล็อปนะครับยังถึงขั้นชวนอคินเฟนว่าให้มาร่วมขบวนพาเหรดฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกันด้วย ก่อนหน้านี้นะครับอคินเฟนว่าเคยมีโอกาสลงดวลกับลิเวอร์พูลมาแล้วในฟุตบอล FA คัพรอบที่ 3 ในปี 2015 ซึ่งในตอนนั้นเขาเล่นอยู่กับทางวิมเบิลดันและเขาก็สามารถยิงประตูใส่ทีมรักของเขาได้ด้วย ปัจจุบันนี้นะครับอคินเฟนว่าได้แขวนสตั๊ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยวัย 40 ปี อาคินเฟนว่าเป็นนักเตะที่ผ่านการลงเล่นไปกับสโมสรต่างๆ ถึง 15 สโมสรด้วยกัน เขาลงสนามไปทั้งหมด 742 นัด ยิงไป 213 ประตู และทำอีก 97 แอสซิสต์ และหลังจากแขวนสตั๊ดกับวีคอมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อาคินเฟนว่าก็หันไปเอาดีกับกีฬามวยปล้ำ เขาผันตัวเข้าสู่วงการมวยปล้ำอาชีพ หลังจากแขวนสตั๊ดไปได้ 5 เดือน ซึ่งการที่นักฟุตบอลคนหนึ่งจะผันตัวเข้าสู่วงการมวยปล้ำมันถือเป็นเรื่องยากมากๆครับ เพราะว่านักเตะคนนั้นต้องเพิ่มน้ำหนักตัวเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ แต่สำหรับชายที่ชื่อว่าอเดบาโย อคินเฟนว่าแล้ว จะบอกว่ามันง่ายดายก็คงไม่เกินจริง เนื่องจากรูปร่างที่แข็งแกร่งเกินมนุษย์มนาของเขา จนถูกแฟนบอลขนานนามว่าสัตว์ร้ายหรือ The Beast ในอดีตที่ผ่านมาครับ เจ้าตัวเปรยมาตลอดว่าสนใจผันตัวไปเอาดีกับกีฬามวยปล้ำถึงขนาดเคยพูดคุยกับ WWE ศึกมวยปล้ำอันดับหนึ่งของโลกมาแล้วด้วย ล่าสุดนะครับ ความฝันการเป็นนักมวยปล้ำอาชีพของอเดบาโย คินเฟนว่ากำลังจะเป็นจริงแล้วนะครับ หลังจากเขาเตรียมขึ้นปล้ำอย่างเป็นทางการครั้งแรก ในศึกโปรเกรสเวสลิงเวทีมวยปล้ำอาชีพของอังกฤษในวันที่ 23 ตุลาคมนี้ อาคินเฟนว่านะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ Daily Mail ว่าผมถูกถามเสมอว่าผมจะไปทำอะไรหลังจากแขวนสตั๊ดและผมก็ตอบว่าขอลองประสบการณ์ใหม่ ผมโชคดีมากที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนานถึง 22 ปี แต่นั่นมันคืออาชีพ เมื่อคุณแขวนสตั๊ดมันคืออิสระและประสบการณ์ใหม่ เมื่อคุณพบสิ่งที่คุณรู้สึกสนุก มันจะยิ่งทำให้มันง่ายขึ้น จากนั้นหัวของคุณจะคิดถึงเรื่องการลองสิ่งใหม่ๆ ผมสนุกกับการออกกำลังกาย ผมสนุกกับความเข้มข้นของมัน โดยอคินเฟนว่านะครับไม่ใช่นักฟุตบอลคนแรกที่ผันตัวสู่วงการมวยปล้ำ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีทิมวีเซ่ อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติเยอรมัน ที่หันมาเอาดีกับการเป็นนักมวยปล้ำเช่นกัน และได้ขึ้นปล้ำในรายการของ WWE มาแล้วด้วย จากนี้มารอดูกันละครับว่าเส้นทางการเป็นนักมวยปล้ำของเขาจะเป็นอย่างไร อาเดบาโย คินเฟนว่าจะไปได้ไกลถึง WWE ไหม เรามาลุ้นกันครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของนักฟุตบอลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ผู้ผันตัวไปเป็นนักมวยปล้ำอาเดบาโย อคินเฟนว่า วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ